การดึง <coughs> นะการดึงคอเนี่ยหรือการเราเรียกเรียกว่า
โทษนะ
cervical traction จริงๆเราสามารถใช้ manual ได้คำว่า manual ก็คือใช้มือนี้ อันนั้นมันใช้เครื่อง ในสมัยก่อนไม่มีเครื่องปล่อยตามสบายครับไม่ต้องเกร็งนะ
อืม
ถ้าคนไข้เกร็งแล้วจะฝืนนะเราปล่อย เพราะฉะนั้นการที่เขาจะฝืนปล่อยสบายได้ก็คือเราต้องวางจับเขาให้มั่นคง เพราะคอเขาอยู่
จะอาจารย์ ก็
จ้ะ
มืออยู่ส่วนไหนของ
นี่ไงกระดูกกระดูกคอกระดูกกระโหลก
อ่ากระดูก กระดูกกะโหลกกะโหลก
จ้ะ
ช้อน
จ้ะช้อนแล้วก็ตัว
ช้อนตรงกะโหลกศีรษะแล้วก็มือนึงก็ก็พาด
อ่าอ่า อันนี้เรา support ไว้ก่อนสองมือ แต่เวลาเราดึงแล้วเราเราแค่ประคองมือเดียว
อืม
เนี่ยถ้าเราจับมือเดียวได้มั่นคงเนี่ยคนไข้จะรู้สึกปลอดภัยเขาจะไม่เกร็ง นะเพราะคอมันตกอยู่ข้างนอก อันนี้เราจะใช้ในกรณีที่กระดูกทับเส้นประสาท หรือการดึงก็เป็นการยืดกล้ามเนื้อหรือเอ็นที่อยู่ในข้อได้ บางคนปวดคอเนี่ยเรานวดเส้นนวดอะไรเนี่ย บางทีไม่ดีขึ้น เพราะว่ามันลึกมันเป็นลึกในข้อต่อ งั้นการยืดเนี่ยจะทำให้ข้อเนี่ยคลายตัว เพราะว่าข้อของสันหลังเนี่ยมันจะมีเส้นประสาทออกมา อาจจะไปเบียด <coughs> นะแต่ก่อนจะแต่ก่อนที่เราจะจะดึงเนี่ยเราควรตรวจ ก่อน การตรวจคอก็มีอยู่สาม direction ก็คือท่าก้มท่าเงย เอียงซ้ายเอียงขวาหันซ้ายหันขวา ถ้าเราตรวจคนไข้เราจับคนไข้ยกเนี่ย อันนี้เราเรียก passive หรือหมอทำให้ นะครับ อันนะอันนี้เราจะเช็คดูก่อน ตอนนี้มีตึงปวดอะไรไหม อ่าคนไข้มาอีกคนละนะไม่เป็นไร นะมีตึงปวดอะไรไหม
อีกห้านาที
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยเอาปล่อยไม่ต้องเกร็งใช้พูดเอา
ช่วงนี้ช่วงนี้นะ
เออเออตึงอยู่ ใช้พูดเอานะ ไม่ต้องขยักคอ เพราะว่าเวลาถ้าขยักคอจะ เราต้องการให้เขานิ่ง
ได้ค่ะ
นะพูดได้ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะก็ยังพยายาม เออ
อันนี้เราเทสก่อนนะ จับจับสองมือก็ได้ให้มั่นคง นะค่อยๆจับงอเข้าไป นะถ้าคอเขากระดูกตึงไหม
อืม เริ่มแล้วค่ะ
ตึงใช่ไหมปวดร้าวไปไหนไหม
อืมที่ไหนค่ะ
อ่า ตึงมาที่ไหล่ใช่ไหม อ่าอันนี้เป็นเวลาเราก้มเนี่ยจะยืดกล้ามเนื้อแถวนี้ นะก็อาจจะเป็นกล้ามเนื้อตึงตัวปล่อยลงปล่อยสบายไม่ต้องเกร็งนะคะ วางบนมือเลยเห็นไหมให้เขาปลอดภัย แต่ถ้าเราอื้อคนไข้ก็เป็นไงก็เกร็งไม่กล้า
คอก็เคล็ดอีก
ถูกต้องแล้วก็อาจจะกังวล <coughs> ท่าที่สองคือจับเงยนะครับ ปล่อยเงยดูนะ ตึงไหม ถ้าถ้าเงยเนี่ยให้ระวัง ให้ถามว่าถ้าเวลาเงยแล้วคนไข้มีอาการมึนงงหน้ามืด นะเหมือนจะวูบต้องระวังเลย แสดงว่ามีภาวะการกดเส้นเลือด เขาเรียกว่าการตรวจครับสวัสดีครับสวัสดีครับดังเราแป๊บหนึ่งเดี๋ยวดึงคอ นะครับท่าเงยนะ ถ้าท่าเงยแล้วคนไข้มีอาการปวดร้าว นะครับโดยเฉพาะเรื่องวิงเวียนหน้ามืดตาลาย หรือหน้าจะมืดเนี่ยมีไหมมีอาการไหม มีไหมรู้สึกอย่างนั้นไหม มีอาการวิงเวียนหน้ามืดตาลายอะไรไหม ไม่มีโอเค
แสดงว่าอะไรคะ
ก็แสดงว่าถ้ามีแสดงว่ามีการกระดูกกดทับเส้นเลือดอยู่
ถ้าถ้าถ้าสมมติว่าเรายกเขาขึ้นไปอย่างนี้ใช่ไหม
เราเงย ถ้าเงยต้องท่าเงย
ถ้าถ้าแบบนี้
ถ้าถ้าก้มก็ทุกท่าแหละแต่
ถ้าก้มอันนี้เขาเรียกท่าก้มใช่ไหม
ท่าก้มนี่ท่าก้ม ท่าก้มเนี่ยคุณตรวจท่าก้มก่อน นะครับถ้ายกขึ้นไปแล้วก็เจ็บหรืออะไรก็อยู่แค่นั้นพออย่าไปฝืนเขานะ เราเราตรวจเพื่ออะไรให้ดูองศาการเคลื่อนไหว ของกระดูกคอว่าเขาปกติหรือไม่ บางคนไปแป๊บเดียวก็ติดแล้วไปไม่ได้แล้วข้อติด นะ องศาปกติก็คือคางจะเกือบชิดหน้าอก นะครับถ้าตึงอาจจะตึงจากกล้ามเนื้อได้เวลาเราก้ม ถูกไหมเพราะเราก้มเนี่ยถ้าก้มเนี่ยมันจะยืดกล้ามเนื้อคอด้านหลัง นะปล่อยลงช้าๆปล่อยลงจะแรงนะ ไม่ปล่อยพรวดลงไปเลยไม่ได้
ท่าที่สอง
นะครับท่าที่สองคือเงยค่ะ จับเงยดูว่ามีการเจ็บมีอะไรไหม นะครับหรือปวดหรือมีหน้ามืดวิงเวียนหน้ามืดตาลายไหม นะเราต้องเทสดู ถ้ามีหน้ามืดวิงเวียนตาลายต้องระวังนะฮะก็อย่าไปดึงคอหรือดัดคอเขา เพราะอาจจะไปกดเส้นเลือดเขาเพิ่มเติมได้อาจจะต้องส่งต่อ หรือถ้าคนไม่มีประสบการณ์ก็จะต้องส่งต่อครับ ทิศทางที่สองก็คือให้หันดูนะครับจับ
หันซ้ายไปขวา
หันซ้ายถ้าหันถูกต้องหน้าคางเนี่ยจะขนานกับหัวไหล่
อ๋อ
จากเดิมตรงนี้ศูนย์องศา ถ้าคอจ้าท่าที่สอง
ของท่าที่สองใช่ไหมในในใน ท่าของท่าที่สอง
ท่าที่สองคือหันซ้ายหันขวานะ นะแล้วก็พอไปเราขยับพอถึงสุดทางแล้วเราขยับเพิ่มเติมอีกนิดนึงเจ็บไหม มีใช่ไหมมีเจ็บ
ไหปลาร้า
เอาวิ่งลงไหปลาร้าเลยเห็นไหม นะตอนขยับอย่างนี้ใช่ไหมพอคลายกลับมาหายใช่ไหม หายไหม
อืมไม่มีค่ะแต่
อ่า ไม่มีแล้ว
พอกลับมารู้สึกขัดขัด
อ่าจะมีอาการขัดอาจจะมีอาการ ตอนนี้เดี๋ยวเราเช็คดูว่ามีอาการอะไรบ้าง แล้วก็หันขวานะคะ ตึงไหม
ตึง
ตึงตรงไหน
ตรงหัวไหล่
ตรงหัวไหล่ซ้ายหรือขวา โอ้ เคสนี้รู้สึกจะมีเรื่องกระดูกคอปล่อยสบาย เห็นไหมพอเราเคลื่อนคอแล้วมีอาการปวดร้าวลง
ถูกนานมาก
อ่าดีไม่ดีอาจจะมีต้องดึงคอก่อนนะ เสร็จท่าที่สามท่าที่สามทิศทางที่สามให้เอียง นะเอียงดันดูตึงไหม ไม่ค่อยตึง
ท่าที่สามใช่ไหมอาจารย์
จ้าท่าที่สามคือเอียงซ้ายขวา ก้มเงยคือท่าที่หนึ่งใช่ไหม ทิศทางที่หนึ่ง
เอียง
เอียงคอซ้ายขวาหันซ้ายขวา อันนี้เอียงขวาตอนที่เอียงไปมีอาการอะไรเราต้องถามด้วยเป็นไหม
มี
ตึง
ตึงๆนิดหน่อย
ตึงตรงไหน
แถวเนี้ย
ตึงฝั่งตรงข้ามอันนี้เป็นเรื่องปกติ อ่าแสดงว่ากล้ามเนื้อฝั่งนี้ก็มีรั้งอยู่และตึงเพราะเป็นท่ายืดถูกไหม ก็แสดงว่ามีปัญหาคออยู่ เดี๋ยวลองดูนะ ทีนี้ถ้าที่ดูเนี่ย เราตรวจตรงนี้เราก็รู้แล้วน่าจะมีปัญหากระดูกคออยู่ตอนตอนที่ หาเอียงหรือหันซ้ายเนี่ยจะตึงอยู่ เดี๋ยวอาจารย์วิธีการดึงนะครับ วางมือ นะครับ วางวางให้ดีแล้วก็มือดูนะฮะ มือตัวนี้แค่ประคองรองแค่นี้
ประคองตรงคาง
คาประคองคางเฉยๆ อย่ากดไปที่ลูกกระเดือกนะ
อืม
ประคองแต่คาง นะ แล้วออกแรงดึงอย่างนี้ ดึงค้างไว้
แต่มือมือตัวนี้เรา
ลองเฉยๆในจับที่กระดูกใช่ไหม
อ๋อจับที่
ที่อ่ากระโหลกกระโหลกกระโหลก
โทษนะคะอาจารย์จับตรงนี้ใช่ไหม
กระโหลกขึ้นอีกขึ้นอีกกระดูกอ่านั่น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 ถูกต้อง
ตรง ตรงนี้ใช่ไหม
ดึงไว้เฉยๆอ่าคลาย ปล่อยให้เขาพัก นะครับ ดึงการดึงก็จะช่วยคลายแล้วนะ นะวางแขนให้มั่นคงก็ได้หรือจะ อ่าเดี๋ยวอาจารย์เอาขามาช่วยประคองแขนอีกทีนึง ดึงหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบพอประมาณ
มันกลัวเสียงดังอาจารย์
พอ นะแค่นี้ดึงตรงนี้คอก็จะโล่งขึ้น นะเดี๋ยวเราลองเทสดูใหม่ พอดึงแล้วเนี่ย
ดึงแล้วเรากลับมาเทสอีกรอบนึงใช่ไหม
อ่ามาเทสดูว่าดีขึ้นไหม พอละข้อถูกยืดเอ็นถูกยืดเขาก็จะเบาขึ้น
เราดึงนี่ดึง
เดี๋ยวดึงคอต่อเลยครับ
อาจารย์เราดึงนี่เราดึงกี่ครั้งสาม
ดึง ดึงหลายสิบครั้งยี่สิบครั้งอะไรก็ได้
อ๋อ
เพราะปกตินี่ดึงยี่สิบนาทีเลย
อ๋อ
นะครับจริงๆดึงได้นานได้ก็ดี
ดึงตรงคอนี่นะ อ๋อ
นะครับเพราะดึงแล้วมันจะช่วยเพราะเวลาเรายืนเดินเนี่ยนั่งเนี่ยน้ำหนักมันจะกด ทำให้กระดูก
สมมติเรานั่งแบบเนี้ยมันกดลงมาทับ
ถูกต้องหัวเราหนักเท่าไหร่
อ่า
หัวตรงนี้หนักสองกิโลกว่า แล้วพอเรานั่งปั๊บหรือยืนปั๊บมันกดลงมา
สปิยพัฒน์ค่ะ
อืม
หมอนมันก็ถูกกด
สปิยพัฒน์ค่ะ
หรือถ้าบางคนเสื่อมมากๆมันก็ทำให้ทับเส้นประสาท
เล่นเล่นอยู่นะ
งั้นการดึงเนี่ยก็จะช่วยยืด ช่วยยืดกระดูกแล้วก็ช่วยปรับหมอนรองกระดูกให้คลายตัวได้ อ่าคลาย
อันอันเมื่อกี้เป็นท่าของท่าที่สามใช่ไหมคะ
อ๋อนี่ดึงเลยอันนี้ test ไม่ได้ test แล้วอันนี้เป็นการ
อ๋อ
traction แล้ว
อ๋อ
การดึงแล้วการรักษาแล้ว
ค่ะ
อันที่สามไปดู
จารย์ทำไงหนูไม่เห็นเลย
เดี๋ยวดูในนั้นเอาดึงคอให้พี่ด้วย